สบายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ เดินทางมาฮอดนี่เลยครับตำบลกกตูมครับ ตำบลกกตูมครับเราจะเดินทางไปที่บ้านกกอกครับแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่า ลุงพล ท่านจะอยู่บ้านหรือเปล่านะครับ เต่างอย26กิโลดงหลวง70กิโลถ้าเต่างอย26กิโลก็ อีกประมาณสัก10กิโลนะครับก็จะถึงบ้านกกอกครับกับบรรยากาศยามเช้าวันนี้นะครับ สองฝากฝั่งถนนก็ ยังเต็มไปด้วยความเขียวชอุ่มพุ่มสวัยนะครับ แล้วก็ มองไปในบางจุดบางที่ก็ยังคงมีหมอกนะครับซึ่ง แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ กับเทือกเขาภูพานแห่งนี้นะครับ เขตรอยต่อมุกดาหารสกลนครนะครับเต่างอย15สกล35อ้าว15เต่างอย15นะครับ นี่เลยครับเราก็เดินทางไป ครับ แวะไปดูนะครับว่า วันนี้นะครับ ที่บ้านกกอกนั้น มีอะไรที่ มีกิจกรรมอะไรนะครับก็พาคุณผู้ชม นะครับไปดู FC ลุงพลป้าแตนนะครับ FC ป้าถอนป้าจำลองนะครับ วันนี้โตโต้สโนยามก็มีเวลาน้อยเดียวนะครับนี่เลยครับ ก็เลยแวบขึ้นมาดูนะครับใช้เวลาก็ น่าจะประมาณ10กว่านาทีนะครับเดินทางจากบ้านนะครับมาที่นี่ เพราะว่ามีภารกิจต่อนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ผ่านวัดป่าริมทานนะครับเดี๋ยวเราก็จะผ่านวัดป่าริมทานแล้วนะฮะ เลยครับ โอ้วัดป่าริมทานครับ อีกหนึ่งที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็ถือว่ายังเดินทางมาพักผ่อนได้นะครับ นะครับเรา ก็เดินทางไปผมว่าอีกประมาณสัก 5-6 กิโลนะครับก็ถึงละ นะครับสำหรับบ้านกกอกตำบลกกตูมนะครับ บรรยากาศสองฝากฝั่งนะครับ FC ที่เดินทางมานะครับก็ สามารถที่จะมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาตินะครับ สัมผัสแมกไม้เทือกเขานะครับแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของเทือกเขาภูพานแห่งนี้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ นะครับก็ขับรถพาคุณผู้ชม ได้ชมกันนะครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ก่อนที่ จะไปชมบรรยากาศ ทางด้านในบ้านในหมู่บ้านนะครับพี่น้องครับ ครับถนนก็มีตกหลุมตกอะไรบ้างนิดนึงนะครับ นะฮะ นะครับ EP 2นะครับตอนนี้ผ่านวัดป่าริมทาน อยากให้คุณผู้ชมได้เห็น บรรยากาศของ เทือกเขานะครับบรรยากาศของ เมฆหมอกยามเช้านะครับแล้วก็ถนนหนทางที่ ไปมาสะดวกนะครับการคมนาคมก็ สะดวกมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เห็นเลยครับ ภูเขาสวยงามมากครับ เทือกเขาภูพานตระหง่านเหยียดฟ้า นะครับ นี่แหละครับเดี๋ยวก็ ถึงแล้วครับ บ้านกกอกนะครับตอนนี้ก็น่าจะอีกประมาณ3 กิโลนะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับตอนนี้เรา มาเรื่อยๆนะครับตามถนนเนี่ยครับเต่างอย21ดงหลวงเนี่ยครับ60นะฮะเดี๋ยวก็ถึงละ นะครับ โอเค นี่แหละครับอยากให้เห็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดมายามเช้าๆเนี่ย ถือว่า ได้เปรียบเลยนะครับจะได้เห็นบรรยากาศถนนก็โล่งๆนะครับถ้ามาเวลาประมาณสัก9 โมงนะครับ ถนนก็โล่งๆดีสบายๆเลยครับเนี่ยครับทางด้านหน้า ดูครับถนนโล่งมากครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะตัดเข้าไปอีก EP หนึ่งนะครับสู่บรรยากาศของบ้านกกอกยามเช้านะครับตอนนี้เราเดินทางไป นะครับไปดูว่าลุงพลป้าแตนนะครับ FC ต่างๆนะครับป้าถอนมาจำลองจะอยู่บ้านหรือเปล่านะครับวันนี้ นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมครับ กดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอบคุณครับสวัสดีครับ